กรมควบคุมมลพิษลงพื้นที่แก้ไขปัญหาน้ำฟาร์มหมูเข้าพื้นที่เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดราชบุรี นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมควบคุมมลพิษพร้อมด้วยพลตรีภัทราวุฒิชุนหวันรองผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติการที่สี่กอรบน และดร.สุทธิพลเอี่ยมประเสริฐกุลผู้อำนวยการสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคแปดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ร่วมกันตรวจสอบกรณีชาวบ้านร้องเรียนการประกอบกิจการฟาร์มเลี้ยงหมูในพื้นที่ตำบลจอมบึงอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีมีการขุดบ่อกักเก็บน้ำและสร้างคันดินปิดกั้นทางน้ำโดยช่วงที่ผ่านมามีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้น้ำที่ถูกกักเก็บไว้ไหลลงพื้นที่ทางการเกษตรของชาวบ้านเป็นบริเวณกว้างสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่อาศัยในบริเวณใกล้เคียงและเป็นปัญหามาอย่างต่อเนื่องหลายปีซึ่งช่วงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมาค่ะกรมควบคุมมลพิษได้นำเจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการพิทักษ์สิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจากส่วนกลางและเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเรื่องร้องเรียนนะคะจากกรณีการประกอบกิจการดังกล่าวโดยอธิบดีกรมควบคุมมลพิษได้กล่าวว่าหลังจากที่มีประชาชนค่ะร้องเรียนเรื่องผู้ประกอบการฟาร์มหมูซึ่งมีปัญหากันมาอย่างต่อเนื่องในหลายปีทั้งด้านของการจัดการน้ำเสียโดยในครั้งนี้ได้หารือกับทุกฝ่ายโดยมีหลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งพบว่าจากกรณีที่มีปัญหาน้ำเสียที่มีการรั่วไหลออกมาจากพื้นที่บริเวณฟาร์มก็ยังมีอยู่และมีการตรวจวัดมาตรฐานของน้ำไปทางกรมควบคุมมลพิษได้มีการบังคับใช้กฎหมายและใช้อำนาจในการปกครองในการออกคำสั่งให้แก้ไขซึ่งถ้าไม่มีการแก้ไขเขาก็จะมีการปรับตามกฎหมายโดยทั้งนี้ได้มีการกำหนดให้หลังจากวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้าไม่มีการดำเนินการใดๆทางกรมนะคะก็จะมีการบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องรวมถึงผู้ที่กระทำความผิดค่ะผู้ที่ก่อให้เกิดความเสียหายและเจ้าหน้าที่ที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ถ้าไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงจะต้องใช้มาตรการที่เข้มข้นมากขึ้นค่ะ
เราก็จะมีการประชุมไตรภาคีนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำธรรมชาติและน้ำเสียบริเวณของฟาร์มหมู ซึ่งก็จะมีตัวแทนของพี่น้องประชาชนและทางฟาร์มหมูสุภเลิกพูดคุยโดยมีเทศบาลนครโดยมีตัวแทนของอำเภอจอมบึงตัวแทนของกรมควบคุมมลพิษและก็ตัวแทนของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เป็นคนกลางในการที่จะมีการพูดคุยเจรจาซึ่งในเบื้องต้นทางบริษัทพร้อมและก็ยินดีที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องของการรั่วซึมรั่วไหลแล้วก็ ยอมรับว่าจะไม่ให้มีการปล่อยน้ำเสียออกไปจากขอบเขตบริเวณของโรงงานฟาร์มสุภเลิกซึ่งตอนนี้เราก็ต้องรอดูต่อไปนะครับก็จะดูความคืบหน้าว่าภายในวันที่ยี่สิบแปดนี้มีความคืบหน้าหรือไม่ถ้าดูแล้วไม่ได้รับความร่วมมือดูแล้วเจ้าหน้าที่ ไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ตามกฎหมายตอนนี้เราก็คงจะต้องใช้มาตรการที่เข้มข้นขึ้น